โอ้แมว ฉันเหม็นความรักเออ
เออ
ความรักคือมือใหม่ออน ฉันมือ
งานนี้เพื่อนเซวยับค่ะหลังพระเอกดังโชว์หวานแฟนอยู่กลางโต๊ะอาหารค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบกันมานานและขยันเสิร์ฟความหวานนะคะสำหรับคู่ของสาวโบเบญจวรรณและหวานใจอย่างก๊อตจิรายุตันตระกูลค่ะ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาสาวโบโพสต์คลิปโชว์ความสวีทกับหนุ่มก๊อตบนโต๊ะอาหารโดยในคลิปนี้เอเน็ตต้องโพสต์เลยนะคะว่าเหม็นความรักกันเลยทีเดียวค่ะ สาวโบโพสต์บอกว่าซีซั่นสามก็มา หลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายบ้างก็บอกว่าคนโสดเนี่ยตายค่ะ บางก็บอกทีมพยายามรัก แม่งานนี้พ่อหนุ่มคลั่งรักเขาจะคลั่งรักขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ